สภาบัญชีกับลำไยเพื่อเข้ามาขออนุญาตทุกท่านลุกขึ้นยืนแป๊บ
ครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ครับ ปรบมือดังๆฮือกับ ท่านร้อยเอก มนัสพรหมเผ่า
ปะกับพี่น้องในพื้นที่อำเภอดอยหล่ออำเภอแม่วางอำเภอสันป่าตองเศรษฐกิจไทยนะเจ้ามาพร้อมคณะเดินทางมาทีมงานมาหลายท่านหลายคนเลยนะเจ้าขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่าน นักมาก่อนแล้วก็ ดูรายละเอียดนิดหนึ่งนะเจ้าแล้วก็ มีโอกาสดีนะเจ้าเป็นที่
ลาดอยหันนะครับของคณะของพรรคเศรษฐกิจไทยนะครับโดยที่นะครับในครั้งนี้ครับ
เจ้าอย่างที่นำเรียนทุกท่านไปแล้วนะเจ้าว่าดีได้ต้อนรับเหนือเพื่อรับทราบจากสิ่งต่างๆที่เกิดกับพี่น้องคนไทยร้อยดวงใจของพี่น้องทุกอำเภอสู่พรรคเศรษฐกิจไทยซึ่งมีเราสองคนทำหน้าที่เป็นวันภาคเหนือเข้าสู่บริษัทที่มากับท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะเจ้า กันเองจะได้แบบตื่นนะเจ้า พรหมเผ่าเลขาธิการลูกเขาหนึ่งเลขาเลขาธิการพรรคเศรษฐ
เจ้าโดยครับ
เจ้าแปดจังหวัดภาคเหนือพี่น้องกับลำไยเปิ้ลก็เป็นขวัญใจเจ้าไปปะเปิ้ลมาเรียบร้อยแล้วเจ้า
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อครับ
เจ้า บริหารพรรคเศรษฐกิจไทยนะเจ้าศรีวิลาสเหรัญญิกพรรคเศรษฐกิจไทยเจ้า
และก็
นั่นแหละเจ้าไอ้หนุ่มเฮาเจ้าขอเสียงปรบมือดังๆเจ้าเฮายินดีสนับสนุน
และเป็นกรรมการบริหารพรรคเศรษฐกิจไทย
เจ้าได้นั่งอูกับเปิ้ล
ครับ
เจ้าอันนี้ก็เป็นคนสันปะตองทุ่งต้มเจ้าหน่อแม่เขียวทองแม่นกับเจ้าโอเคเจ้า
หญิงเก่งจริงแจ้งนะครับนี่ขอเสียงปรบมือไปนะฮะนี่
เจ้า นะเจ้าโดยพรรคเศรษฐกิจไทยนะเจ้า
นะครับ
ทุกท่านพร้อมไหม ทุกท่านพร้อมเนาะโอเคเจ้าพร้อม หนึ่ง สอง สองเติ้ง สามเจ้า
ขวัญใจคนล้านนาครับเรียนเชิญท่านครับพบปะประชาชน
ทุกท่านตลอดจนถึงว่าที่ผู้สมัครนะครับท่านพี่น้อง ผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ นะครับด้วยความเคารพนะครับมีพี่น้องบางท่านเดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายลำพูนก็มีนะครับตัวแทน นะครับสภาเกษตรกรในเรื่องของลำไยพิธีกรทั้งคู่นะครับ ได้เอ่ยไปว่าเป็นศูนย์ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย คงบ่ต้องไปอู้อะไรอย่างนักในเรื่องเศรษฐกิจไทยในเวลานี้พี่น้อง มันถดถอย นะครับมันถอยหลังลงคลอง ไปไกลมากในเวลานี้นะครับ สภาพเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเศรษฐกิจฐานราก ทุกวันนี้นะครับพี่น้อง พี่น้องฐานรากมีความเดือดร้อนอย่างสาหัส สภาพหนี้สินในครัวเรือน จื่อเป็นศูนย์ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย ก็เพราะว่าถ้าเขาบักก็จะย่าอย่าง วิพากษ์วิจารณ์ถึงการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลชุดใดนะครับ แต่จะโอ นะครับ ในช่วงเวลาที่ตัวเอง มีโอกาส ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผมได้โพสต์นะครับใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวในหลายๆเรื่อง โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของความเดือดร้อนพี่น้อง เจ้าบ้านนะครับ ผมใช้เวลานะครับทุกวัย ทุกชนชั้น สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ และเป็นสิ่งที่น่าใจหายที่สุดคือ สภาพหนี้สินครัวเรือนของพี่น้อง ทุกสาขาอาชีพ แทบไม่มีสาขาอาชีพไหนเลยที่บ่มีปัญหาเรื่องหนี้สินในครัวเรือน ที่ซื้อบนโต๊ะอาหารแต่สมมติว่าโต๊ะจีนเนี่ย อะอย่างที่ราคาถูกที่สุด ท่านนายก อะอย่างที่สูงที่สุด เข้า เป็น พืชผลทางการเกษตรที่ราคาต่ำที่สุด พี่น้องเชื่อกันว่าจันทบุรีของคนทางใต้ จะข้างสต็อกเต็มไปหมดพี่น้องฮู้ก็ว่ามันเกิดอะไรอย่างขึ้นเครื่องมือคือมหาอำนาจสองฝาก ที่สู้กันอยู่เนี่ยแทนที่เขาจะอยู่ตรงกลาง เขาไปโอนไปเอียงทางกลุ่มประเทศมหาอำนาจทางยุโรป อากาศ โดยวิธีการฮือลาออกเนี่ย เกิดอย่างขึ้นพี่น้องฮู้ก่อนครับ เพราะผู้บริหารจอมง่า บ่ต้อง มันเกิดอย่างขึ้นครับพี่น้อง ความเหลื่อมล้ำทางการเมืองมันยังเกิดขึ้นเลย ผมต่อสู้นะครับเพราะผม หันแล้วมันบ่ถูกต้อง ก็มีผู้นำหลายๆท่านบ่ชอบใจผม นะครับซึ่งน้องเคียงบ่าเคียงไหลกันพี่น้องจะเคียงบ่าเคียงไหลผมว่าครับ คนล้านนา เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ นะครับ ที่บรรพบุรุษเขาสร้างไว้ เขามีศิลปะวัฒนธรรมอ่อนช้อยเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของคนเมืองเหนือ ประเพณีเหล่านั้นมันกำลังจางหายไปพี่น้อง ปีใหม่เมืองเหนือเขาที่จะมาถึงบักกี่วัน พี่น้องครับลูกหลานกำลังจะลืมไว้กันนะครับ อันนั้นหลังจากนี้ไปนะครับ ผู้สมัครของเชียงใหม่ ผมบอกแล้วว่าบอกหนุ่มคัดคนดีๆ คัดคนที่มีใจให้ชาวบ้านบ่ต้องเอาคัดเอาที่คนลวกล่ำและบ่ยะอย่าง คนที่อู้เป็นและบ่ยะอย่างอย่าเอาไปในสภาบ่เกิดประโยชน์
ผมดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้ลงพื้นที่นะครับและทราบปัญหาของพี่น้องนะครับในแต่ละจังหวัดนะครับ ปัญหาเหล่านั้นผมก็ สั่งให้ทีมงานนะครับประสานทีมงานที่เกี่ยวข้องของพรรคเศรษฐกิจไทย ว่า การเมืองในครั้งต่อไปจะต้องเน้นเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชน นะครับเศรษฐกิจไทยณเวลานี้มันกำลังถดถอย อย่างน่าใจหาย สภาพหนี้ครัวเรือนหนี้สาธารณะมันสูงขึ้นนะครับดังนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย นะครับจึงมีดำริว่า ศูนย์ประสานงานของพรรคเศรษฐกิจไทยทุกเขตทุกจังหวัด จะต้องไม่ใช่เป็นศูนย์ประสานงานในเรื่องของการเมืองอย่างเดียว จึงกลายมาเป็นศูนย์ฟื้นฟูนะครับเศรษฐกิจไทยทุกเขตทุกจังหวัดที่กำลังจะเปิดซึ่งวันนี้เราเปิดที่เขตแปดจังหวัดเชียงใหม่เป็นศูนย์แรกนะครับผมก็จะไปตระเวนเปิดทุกจังหวัดต่อไปนี้ในการที่จะรับร้องเรื่องราวความเดือดร้อนพี่น้อง ประชาชนกลับมาเป็นนโยบายของพรรคอันไหนที่เราสามารถประสานและทำได้ทันทีก็จะรีบทำนะครับ
นั่นหมายความว่าเราจะเปิดทั้ง
ส่งครบสี่ร้อยเขตนะครับ
น่าจะเป็นนโยบายหลักที่จะใช้หาเสียง
นโยบายหลักในการในในการหาเสียงนี่เราจะเน้นเรื่องปากเรื่องท้องนะครับเรื่องเอกสารสิทธิทำกินเรื่องน้ำ เรื่องการตลาดพืชผลทางการเกษตรนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญครับเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลัก
กลยุทธ์ในส่วนของภาคเหนือเองอะค่ะ
เหนือนะครับเนื่องจากพี่น้องชาวแปดจังหวัดภาคเหนือเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ ยึดอาชีพการเป็นเกษตรกรนะครับเพราะงั้น ในเรื่องของการตลาดจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับนโยบายเรื่องที่ดินทำกินเรื่องน้ำเรื่องการตลาดนะครับ อาชีพหลายๆอาชีพโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องชาวสวนลำไยนะครับที่ผ่านมาผมก็ตอนเป็นรัฐมนตรีก็ได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการในการผลักดันเรื่องพรบลำไย โดยให้คุณนเรศนะครับหรือหนุ่ม เป็นประธานอนุกรรมการการขับเคลื่อนซึ่งในเวลานี้เนี่ยนะครับพรบลำไยก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับคิดว่าจะแล้วเสร็จภายในปีนี้ มองไปถึงจุดนั้นนะผมมองว่าเราทำพรรคเราให้ดีที่สุดนะครับเราเน้นเรื่องปากเรื่องท้องนะครับเรื่องความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน นะครับเราไม่ใช่ว่าต้องรอเป็นรัฐบาลอันไหนที่เราทำได้เราทำทันทีให้พี่น้องได้เห็นว่าเศรษฐกิจฐานรากที่ผมเดินสายไปทำเนี่ย ในชุมชนต่างๆในการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยเราทำเป็นรูปธรรม นะครับ เมื่อพี่น้องเห็นว่าเราทำจริงพรรคเศรษฐกิจไทยทำจริงนะครับ เมื่อเขาเลือกเรามาไม่ว่าจะได้จำนวนเท่าไหร่เราค่อยว่ากัน ยังไม่ได้มองว่าเราจะต้องจับคู่กับใคร
ศูนย์ฟื้นฟูนี้
ก็เร่งนะครับ เดี๋ยววันวันที่เจ็ดเนี่ยผมก็ไปเปิดที่สมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาคร ก็จะเร่งทำเรื่อยๆพะเยาก็เตรียมพร้อมเชียงรายก็เตรียมพร้อมแปดจังหวัดภาคเหนือเตรียมพร้อมหมด
นั่นแหละครับ